ที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีการเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุครับกับความสำคัญของการคุมเข้มมาตรการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนให้ต่อเนื่องจนครบ 10 วันเพื่อให้ประชาชนนั้นเดินทางสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายแพทย์วิทิตชูศรียิ่งรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการประชุมสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 จังหวัดเชียงใหม่โดยมีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
ที่ประชุมได้ให้ข้อมูลว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะที่จะเก็บข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุ 7 วันอันตรายแต่ยังคงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 จึงขอความร่วมมือทุกหน่วยงานยังคงให้ความสำคัญกับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนถนนสายหลักเป็นระยะระยะเพื่อเฝ้าระวังตรวจตราและป้องปรามการกระทำความผิดกฎหมายจราจรทั้งการขับรถเร็วการดื่มแล้วขับไม่สวมหมวกนิรภัยและการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยตลอดจนดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจรตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะและรถขนส่งสินค้าเตรียมความพร้อมของยานพาหนะความพร้อมของร่างกายเพื่อให้สามารถเดินทางสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับเรื่องของคนขับรถก็สำคัญนะครับก็จะต้องมีการประเมินตัวเองด้วยว่ามีความพร้อมในการที่จะขับขี่หรือไม่โดยเฉพาะการพักผ่อนที่เพียงพอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ